ย่างออกกำลังกายเห็นน้องกวางสองตัวค่ะทุกคน เบิ่งดูพุ่นน่ะ ยายเจิน ยายเจิมยืน เขาก็ยืนมอง Good morning น้องกวาง Good morning Good morning รออยู่ Good morning dear น้องกวางบ่ย่างเลยค่ะ น้องกวางน่ารัก ไม่เดินเลย นิ่งเลยใช่ไหมน้องกวาง หมอบเลยค่ะทุกคน สิแม่นแม่ลูกป่ะ อยู่เฉยๆเลยนะ ไม่เดินเลยใช่ไหมไม่ทำร้ายหรอก ถ่ายวิดีโอเฉยๆ คุณเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน ฉันก็มีเพื่อนสัตว์ป่า ธรรมชาตินี่แหละ เดินออกกำลังกายทุกวันก็ได้เห็นสัตว์ป่า กวางค่ะ บอแลนเลยค่ะทุกคนฟัง แล่นไปแล้วค่ะ ไปป่าไปแล้ว เจอเบ็ดใหม่ไอ้ อันนี้หล่นกันเลยแล่น <laughs> ไม่ไอ้ เอาเอาเอา นั่นพูด มาเดี๋ยวกำลังกายยายเจิมค่ะ นั่นก็ถุงมือหล่น น้องกวางก็เลยวิ่งไปเลย บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้อากาศก็เย็นค่ะ เย็นสดชื่นเดินออกกำลังกายทุกวันค่ะพุ่น พระเอกเราก็กวาดถนนเห็นบ่ กวาดถนนแล้วก็เรียบนั่นก็รอยเดินยายเจิมนั่นล่ะ ก็รอยเพื่อนสัตว์ป่าล่ะมีสอง สอง สองตัวโอ้ย มีหนึ่งคนแล้วก็สัตว์ยายเจิมก็คือมนุษย์ นั่นก็รอยสัตว์แล้วก็รอยมนุษย์ค่ะ รอยยายเจิม ค่ะมื้อนี้ก็เห็นกวางในไทยทุกคนเบิ่งค่ะ มาเบิ่งธรรมชาติคือเก่าค่ะ ตอนเช้าก็ไปเดินออกกำลังกาย สวยมาก็มาถ่ายวิวรอบบ้านให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าค่ะ มาเบิ่งดอก ดาวเรืองค่ะ ดอกดาวเรือง กับดอกลาเวนเดอร์ ทางพูนก็งามอยู่ค่ะ ไปเบิ่งทางนี้นำค่ะ พาทุกคนไปเบิ่งแม่น้ำเนาะ เบิ่งดอกไม้ทางนี้ก่อนเนาะค่ะ หลังจากลมแรงไปหลายวัน ตอนนี้ก็หยุดแล้ว แต่ก็ลมน้อยๆอยู่ค่ะ เย็นสบายค่ะ อากาศเย็นนี่ก็ยังมีให้เบิ่งอยู่ค่ะ ดอกไม้ หลายสี ถั่วพุ่มก็หายไปสองโกลค่ะ ไม่เป็นไร เหลือเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นแหละ มาเบิ่งสิ มันกำลังเป็นดอกเป็นหน่วยผมยายเจิมก็เก็บไปกินกับขนมจีนค่ะ ไหนเนี่ยค่ะทุกคน ถั่วลันเต่า อันนี้มันแก่ ยายเจิมบ่เก็บ เพราะว่าจะเอาไว้แนวค่ะ ถ้าทุกคนมาขุดมันฝรั่งไปต้มกินกับปลาค่ะ เสียงดังแก๊ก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 เสียงอีหยังค่ะทุกคน เสียงอันที่จับยายเจิมนี่ค่ะ เนี่ยมันหักนะแม่ มันเสียนะคะ ก็เลยเสียงดังแก๊กแก๊ก นี่ยายเจิมก็ทำความสะอาดบ้านเหมือนเดิม แต่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเลยช่วงนี้ ทำความสะอาดบ้าน นี่ก็ดอกไม้ สีแดงสวย อันนี้เจิมก็เอาผ้าม่านซักตากไว้แล้วค่ะ ผ้าม่านก็จะซักตาก เอ่อ ปีละสองครั้งเนาะค่ะ แต่ไปอยู่เมืองไทยแล้วก็จะเปลี่ยนผ้าม่านตอนคริสต์มาสแม่นบ่ ตอนนี้ไม่ได้อยู่คริสต์มาสก็เลยไม่ได้เปลี่ยนก็เอาผ้าม่านนี้ซักแล้วก็เอาไว้เหมือนเดิมค่ะ เรียกผักอีตูค่ะ ดอกไม้ แต่แนวกินแนวหยังล่ะคนดอกไม้ก็สวย เห็ดก็อยู่ในป่าพุ่นผลไม้ป่าก็ยังมีเต็มอยู่พุ่นล่ะค่ะ เอาค่ะมาเบิ่งมุมนี้จักหน่อย เห็นไหมคะ ดอกไม้ ก็ยังเหลือให้ชมอยู่ สวยอยู่ค่ะ ผักสลัดนี่เป็นจั่งใด ผักสลัดนี่จะออกขมแล้วค่ะ แต่ก็กินได้นะคะ ไม่เป็นไร กินได้คือเก่ายายจือ คุณมักกินผักปลูกเองปลอดสารพิษนะคะทุกคน อันนี้ก็แรดิช แรดิชก็ถอนไปกินได้ค่ะ เห็นบ่นี่กำลังเป็นหัว ถอนไปกินกับอะไรก็ได้อร่อยคือเก่า อู้นผักอันนี้แหมคืองามแท้ มื้อนี้สิตัดไปให้เฮ็ดอั่นมันฝรั่งบด มันฝรั่งบดกินกับปลาพิชชิ่งชีฟค่ะ อันนี้ก็พาสลี มีประโยชน์ผักอันนี้ ดอกไม้มุมนั้นก็ยังงามอยู่ นี่ค่ะทุกคน จะมาเก็บแอปเปิลไปกินเนี่ย แอปเปิลไปกินส้มแหม เนาะ เรามาเก็บไปกินค่ะทุกคน ว่าแล้วก็เก็บเลยดีกว่านะ เก็บไปกินส้มนี่ไหม นี่ พอได้กินอยู่ค่ะ อืม สองหน่วยก็พอ ไปกลับไปเบิ่งแม่น้ำจักหน่อย ก็มานั่งคุยกัน กินอันนี้นำค่ะ แอปเปิลทะเลสาบแล้วค่ะทุกคนลมก็ว่าสิบ่แห้งก็ยัง ลมเพียมๆอยู่เนาะค่ะแต่ทะเลสาบก็สวยเหมือนเดิม พุ่นเสียงรถไฟอยู่ฝั่งพุ่นค่ะ ไม้เสียงคลื่นซัดฝั่ง น้ำกระเทาะ ทุกคนอย่าเจิม แต่ทุกคนมาเบิ่งอีหยัง ตาหักแท้ ดอกเดียวก็งามได้นะคะ ดอกเดียวก็สวยได้ค่ะทุกคนมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งนำกันแน่ อปออยู่นี่แม่ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้ง หวานวะนี่เห็ดผึ้งหวานหัวส้มแล้วเนี่ยค่ะขาวอ้วนๆน้อยๆนี่ เอามีดอกเดียวบ่ต้องเก็บเพิ่นดอกอ้อยนี่ละ ให้ ให้ทุกคนเบิ่งค่ะ ออกออกดอกเดียวเนาะ ไปค่ะไปเบิ่งฟังคุณน้ำจากน้อยนะค่ะ ทางรถไฟ บ้านเศร้านาแหมโอ้พระเอกแหมพระเอกคือบ่ทาสีได้แค่เครื่องเดียวเนาะพระเอก เห็นบ่ขาวๆน่ะ โอ้ยเบิ่งดูเห็ดอีหยังทั้งพุ่นก็มีค่ะทุกคน ไปถ่ายทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวถ่ายทางนี้ก่อนค่ะ เห็นไหมทุกคนวิวตรงนี้ที่ยายเจิ้มมาตัด ไอ้หญ้าออก นั่นนะเห็นบ่อันนี้ก็ดูสวยงามไหมนะคะ แล้วก็ชมไปแค่นี้นะคะ เจิ้มไม่ลงไปหรอกค่ะ เพราะว่ามันเห็นบ่สะพานมันเป็นยุบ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 นะ ดูแค่นี้พอค่ะ มาดูเห็ดกันค่ะ แม่นเห็ดอีหยังล่ะ มาเบิ่งค่ะทุกคน อือหือเห็ดค่ะ เบิ่งซื่อๆนั่นล่ะแต่อันนี้เห็ดอันนี้นี่ เพิ่นกินได้อยู่เด้อค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ เห็ดไข่เหรอ หรือว่าเห็ดนาแลนาดำบอกค่ะทุกคน ดอกงามงามแม่พุ่นน่ะ เห็นบ่ดอกสวยจริงๆเลย เนี่ย เห็นไหม จับได้ไม่เป็นไรเพราะว่ากินได้ แต่ยายเจิ้มไม่กินค่ะ ให้ทุกคนดู ไว้เหมือนเดิม ขุดมันฝรั่งนำยายเจิมด้วยค่ะ มาขุดมันฝรั่งค่ะ ค่ะมันฝรั่ง ขุดมันฝรั่งก็แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะมันฝรั่งล้างพร้อม บ่ได้ซื้อแล้วค่ะมีอยู่กับสวน มื้อหนึ่งบ่ได้เสียเงินจักบาทบ่รวยสิไปไสแล้วยายเจิมกับพระเอกค่ะทุกคน เนาะค่ะเนาะรวยๆค่ะเพราะว่าปลูกกินเอง มีแต่เก็บเงินไว้เลย เพราะว่าไม่ได้เสียตังค์สักบาทต่อละวันค่ะ มีของกินปลูกเองค่ะวันนี้จะกินอาหารอร่อยอร่อยค่ะ อาหารอร่อยคืออะไร ขนมจีนค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลาทูน่ากระป๋อง ต่างแดงทำกินไป อร่อยเหมือนเดิมน้ำยาป่านะคะ อันนี้กับผักมาเป็นสวนปลูกเองถั่วพุ่มถั่วลันเตา กะหล่ำปีซื้อค่ะ ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่าวันนี้ยายเจิ้มกิน ขนมเส้นแซ่บๆค่ะแต่บ่ได้กินในเบิ่งดอกเด้อค่ะถ่ายเบิ่งซื่อๆเบิ่งทุกคนเบิ่งไกลๆเอา หือ หิวแล้วนะเนี่ยถั่วพุ่มก็ซอยๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ใส่เยอะๆกินอร่อยอร่อยค่ะมาค่ะมากินยำ แอปเปิ้ลน้ำยายเจิมค่ะ นั่นก็น้ำบลูเบอร์รี่ค่ะ แซ่บๆค่ะ กับบรรยากาศดีๆค่ะ สวยงามเห็นไหมคะดอกไม้ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาค่ะทุกคน มากินกินขนมเส้นแล้วค่ะแต่บ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งถ่ายแต่ขนมเส้น กินขนมเส้นเสร็จแล้วก็พักหน่อยนึงแล้วก็ไปเก็บไอ้ มันฝรั่งค่ะ แล้วก็มากิน ยำวันนี้ค่ะ เก็บจาก สวนต้นนั่นแหละค่ะที่ไปเก็บเอาเอาเอาแมง เอ่อผึ้งมาตอมค่ะ ยำ แอปเปิ้ล อืม แซ่บค่ะ เปรี้ยว บ่ต้องซื้อหยังเลยค่ะทุกคน มีกินอยู่ในสวนเจ้าของเนี่ย มื้อหนึ่งบ่ได้ใช้เงินจักบาท พอละ กินเท่านี้ล่ะ ยังบ่อิ่มดอก เดี๋ยวกินให้เบิดอยู่ คุยกับทุกคนก่อนค่ะ นี่ล่ะ สไตล์ยายเจิมก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ น้ำบลูเบอร์รี่ น้ำบลูเบอร์รี่นี่ยายเจิมเป็นหยังก็สีนี่ ไอ้สีไม่ใช่แจ่มเท่าไหร่ใช่ไหมวันนี้ ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำเย็นลงไป ดื่มชื่นใจ ถ้าบ่ใส่น้ำมันจะหวานเกินไปค่ะ เพราะว่ายายเจิมไม่ไม่ชอบ ยายเจิมมักหวาน เป็นคนชอบหวานค่ะ แต่ว่าพอมาตรวจเจอไขมันเส้นเลือดสูง ยายเจิมก็ จะ ควบคุมอาหาร หลายอย่างค่ะ ข้าวอย่างเงี้ย ยายเจิมก็กินข้าว ราสเบอร์รี่ ข้าวกล้องอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ขนมจีนอย่างนี้ยายเจิมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกินอยู่แล้วค่ะทุกคน ก็จะกินห่างๆเพราะมันเป็นแป้ง แป้งสีขาวใช่ไหมคะทุกคน ข้าวสีขาวนั่นแหละ หมอเพิ่นก็บ่ได้ห้ามหรอกค่ะ แล้วแต่คุณจะกิน แต่ยายเจิมก็ ควบคุม ควบคุมเอ่อร่างกายของตัวเองนะคะทุกคน เพราะเราก็กินยาอยู่ แล้วก็ควบคุมอาหารด้วย อันไหนสิ่งที่เรา หลีกเลี่ยงได้เราก็หลีกเลี่ยงค่ะ นานๆเที่ยวค่อยกินก็ได้ ของหวานอย่างแบบเนี้ยค่ะทุกคน นั่นล่ะ หมอก็บอกให้กินเนื้อหลายๆ ยายเจิมก็บอกคนเป็นคนไม่ชอบกินเนื้อค่ะ ชอบกินแต่ปลากับผักจังซี้ แต่หมอก็ต้องบอกว่าให้กินแคลอรี่เยอะๆ พวกเนื้อพวกอะไรอย่างนี้ โปรตีนเยอะๆ อย่างแบบเนี้ยค่ะ นั่นล่ะ ก็กินอยู่ค่ะ แต่กินบ่ค่อยบ่อย ก็จะกินแต่ปลาน่ะบ่อยค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็จะกินไอ้พวกหมูน่ะ ประมาณสองครั้ง หนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวันใช่ไหม ยายเจิมก็จะกินถ้าเป็นกลางวันจังซี่ ยายเจิมก็ตอนเช้าจะกินข้าวโอ๊ก ตอนเที่ยงจะกินขนมปังกับซาลามี่แล้วก็ผลไม้ ตอนเย็นก็จะกินใน อาหารกับไปเอง เพราะว่ายายเจิมไม่ไม่ได้ยากในการมาอยู่ที่สวีเดน อาหารเช้าอาหารเที่ยงไม่ได้ทำให้พระเอกกินค่ะพระเอกทำเองยายเจิ้มทำแต่อาหารเย็นค่ะ ทำแต่อาหารเย็นให้พระเอกกิน วันนี้ก็พา เดินออกกำลังกายชมแม่น้ำชมรอบๆบ้านเหมือนเดิมค่ะ ไปเห็นน้องกวางค่ะทุกคน ออกกำลังกาย เอาแค่นี้ล่ะบ่มีหยังเว้าดอก ก็ขอบคุณทุกคนล่ะที่มารับชมค่ะ คลิปไปเฮ็ดลงไปตามสไตล์ยายเจิมนี่ล่ะ ทุกคนมาเบิ่งเพิ่นก็มักธรรมชาติเห็ดก็ออกหลายหลายอยู่ข้างหลังก็ยังเต็มอยู่ค่ะค่อยไปเก็บอีกเนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Hello hello. ดอกไม้งามนะคะเนาะ คนมักดอกไม้ สวยค่ะ